เอาเลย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 
ไอ้เหี้ย เอาจนได้
มีคนโดนทับตาย
ใครอ่ะใครอ่ะ
ไม่รู้
สีดมพี่
ไอ้โด
โอ้โห
โอ้ย
โอ้เข้ามากูก็เอาเลยเลยพี่
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยยังมืด ไป ก้าวอย่างระวัง
ชั้นแรกอะ
ถ้าเจออะไรก็วิ่งหนีไปเลยเดี๋ยวผมวิ่งตามเฮ้ยกุญแจเนี่ย
แจ
เฮ้ยรีโมทว่ะ
Later.
อ๋อแอร์ฮอนมึงซื้อมาเหรอ
ไม่เจอ
มันเอาไว้ไล่ผีได้ปะ
ผมว่ามันน่าจะวิ่งหามากกว่า
ไม่
แบบเฮ้ยเสียงอยู่นี่มา ไม่ใช่ของผม
หมาบ้านใคร
หมาบ้านผมนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
เอาปืนอยู่ไหนอะอุ้ย
นี่ไงเนี่ยป้อปืนอยู่เนี่ย
พี่ ด้านหลัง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 
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ เฮ้ย
ไอ้เฟิร์ส
ไอ้เหี้ย ไม่เอ้กูจะโดดเหยียบไอ้ลาวิ่ง กูลื่น
เจริญและไอ้เหี้ยพวกนี้
ไอ้เหี้ยผมหันไปเห็นแวบนึงแม่งคืออาชิดตัวแล้ว พี่
สมใจไว้
ผมศพหนึ่งขายจากรูอีกสอง
แตกหมด
แตกหมด
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยพวกนี้
ตกด้วย
ตายปุ๊บกูแดกข้าวปั๊บอ่ะรอที่อ่ะเฟิร์ส
เหี้ยฝนตก
อะไรอ่ะ
มองรอบๆก่อนว่ามีตัวเหี้ยอะไรบ้าง
ฟ้าผ่าเลยอย่าถือโลหะนะรู้สึก เขาบอกอย่าถืออะไรที่เป็นโลหะ
เออนี่ไงขึ้นแต่ละ
นั่นไง
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
พี่ถือกุญแจ
ไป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 เข้าไปข้างในก่อน
ถืออะไร ถืออะไร
8 บวกกับไอ้หนุ่ม
อะไรอะพี่หนุ่มอะไรวะเล่นได้คอยนานอีกแล้ว
90โดนฟ้าผ่า
กูผิดอะไร
คุณป้า
ไอ้เหี้ยฟ้าผ่าตายยังฮะ
ซวย ต้องซวยขนาดไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
ไม่ตกใช่ไหม
กู
โอ้โหหมอก
ไม่เป็นไรไม่ได้เหรอ
ตัวอะไรวะนะ อ๋อไม่ใช่ไป
ไหน
ไปบายพี่
มึงพาลงมาอีกสิ
<laughs>
มืดจัดเลย
กลัวตกชิบหาย เรียน
เอ้า
เอ้ามีของ
ลลิปอป
อะไรอ่ะ ไม่มีคนไปเก็บรังผึ้งขายอย่างเดียวเลย อ๋อ
ด้านนอกอาจจะมีรังผึ้ง3รังนะพอดีพี่เก็บหมดละแล้วผึ้งน่าจะมีตรงนั้น3โบ
โอ้โหผมไม่ไปหรอกพี่
ไอตัวใหญ่ๆ
ตัวไหนอ่ะ
ไอ้ตัวดำๆลูกตาครับผม
มันยิงมันตีไม่ได้ครับ
เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยอยู่นี่ อยู่นี่เสียงมันอะ
ตัวเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยเหี้ยตัว
ระวัง
โดนดิกัดเพื่อนกูเหรอเฮ้ย ตายละ
ไอ้เหี้ยไอ้เกือบแตกผมเกือบแตกไอ้เหี้ย เอาว่า
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอย่าเฮ้ยอุ้ยไปแล้ว
ขอหนึ่งเสียงเพลงดิหนุ่มขอหนึ่งเสียงเพลง
ถ้ามันวัยรุ่น
เฮ้ย มันจะว้าพี่มันจะว้าพี่ น้องอยู่ไหนมันต้องมองมันต้องมีคนมอง
อ๋อมันต้องมองมันเหรอ
เอ้
เฮ้
ย
ใช่เหรอ
ย
ใช่เหรอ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 
พอเมื่อกี้พี่ปิดไฟปุ๊บมันพุ่งเลย
ใช่เหรอ
เห็นปะ
ส่
ใช่เหรอใช่เปล่า
องมันไว้ก่อนเดี๋ยวนะ
หายไปแล้วมันหายไปแล้ว
อ๋อหายไปแล้วด้วย
เนี่ยมันอยู่กับพี่เนี่ยตีเลย
ไม่กัดกู
มาแล้ว
เฮ้ย ไม่เลยโคตรเจ็บ อ๋อ ผมแดงผมแดง
ทำมา ทำหน้าที่ของเราสิหนุ่มทำหน้าที่ของเรา
เออมันไปหาแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นได้
แป๊บนึงเดี๋ยวเราเก็บของก่อน
ชิบหายแล้ว
เฉย <laughs> คิดไว้รอดสินะ no พี่รอมันไปฝั่งนู้นนะพี่เก็บของ
มีของ
พี่เก็บของไป
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่เก็บเลยเฮ้ยมีตัวมา
มีอีกเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูถอยทางไหนได้บ้างมัน
โห เยอะยังไง อย่ามานะอย่ามานะ
เอ้ย แม่งเอ้ยเฮ้ยชิบหาย
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
โอ้ย ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย พี่อยู่เก็บไว้ตูดแล้วน่ะ โอ้โหตัวเหี้ยอะไรวะนะ
น้องหมา
Jurassic Park ดูดิ
<laughs> ตายห่าหมดเลย
ใหญ่300ตายเหี้ยราคานี้
เออ เอ้ยเอ้ย
ก็จะโดนแดก
ชีวิต โอ้ไม่พอจ้า
ไอ้ เราใครว่าเล่นง่ายว่าแบ่งลำเค็ญที่หายมันต้องเล่นหลายคนจริงนะ ลงได้อีกเหรอมัน0 วันแล้วไม่ใช่เหรอ
คือวันสุดท้าย
ใช่ก็เดี๋ยวเราจะโดนไง เราจะโดนฆ่าไง งั้นวันนี้ต้องไปเลย
600เลยเนี่ย
แล้วเราเกินมา1 วันโดนแน่นอน โดนแดก
ชีด
โดนปะ
ไม่โดน
ไม่โดนนะ
อย่างนี้ต้องไปขายของก่อน
As you have not met the
อ่า
อ้
profit quota, your
โดนนี่ไง
าว ไอ้เหี้ยตายห่าแน่ๆ
performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
เฮ้ย
อืมอ่ะ